น้องนี่เนาะ
เออน้องสาวลา
น้องสาวล่าชื่อ
เกียนตา
เกณฑ์ตา เพิ่นไปจักปีแหละไปไทย
โอ้ยหมดสาวกว่าแหละสาวกว่าปีอะไร
สาวกว่าปี
ขโมยสามสิบเนาะ
เอ้าบาดนี้
เออ
สมมุติสมมุติว่าน้องเจ้านางเบิ่งอยู่นี่
ยายยายมาเลยแหละกำเห็นอย่ามันเว้าดอกกินฮอดไม่อย่างดอกบ่เห็นกันได้หลายฟ้าหลายปีแหละ
อยากให้มา
ยายมาแล้วใจโอ้ยน้องเท่านั้นก็มันพ่อแม่ก็ไปไปแล้วยังตายก็ปื้อ
สมมุติว่าน้องบอกว่าบ่มีเงินค่ารถนี่สิไปเอาบ่
มีมี
มีให้พ่อ
มีให้
โอ้
คนคอยอยู่พุ่นสามสี่คนพุ่นหลานคอยอยู่อยู่วัดไต่ผมไม่ยาก
อ่า บ่ยาก พอแต่ว่าติดต่อได้นี่
แต่ฮู้ว่ามันอยู่บ่นั่นแล้วแล้วให้พี่น้องในลูกหลานคอยมาเอาแล้วก็ได้
อ่าๆโดยเอามีแต่เฮาสิกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ อ่ามื้อป้าก่อนเด้อพอเด้อแม่เด้อขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจน้อง หลายๆคือกันน้องแต่งอนเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆสู่กินพี่น้องนี่เนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังทันได้กลับอยู่ได้เปิดมาคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่ายังอยู่เฮือนน้องแตงอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน กำลังกันน่ะกินข้าวหากะอิ่มพี่น้องเอ้ยคุณเด้อนะทางขอบใจทางครอบครัว อ่าน้องแตงอ่อนทพ่อทแม่หลายๆเด้อที่ต้อนรับเป็นอย่างดี
ยินดี
อ่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซ้ำเมื่อกี้นี่ โดยท่านได้พากันกลับอยู่พี่น้องนี่เนาะ อ่าก็เลยมีทางอันน่ะตู้พ่อเพิ่น อ่ามาให้ตามหาญาติพี่น้องบ่
น้องสาว
โอ้สบายดี อ่า เอฟ ซี เฮาทุกคนนบมือสบายดี
สบายดี
โดยพ่อมีชื่อว่าจังไดก็
สังทอง
สังทอง
เจ้า
อ๋ออยู่ในบ้านนี้เลยเนาะ
บาทนี่แหละ
อ่าบ้านโนนยางเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องนี่เนาะก็ อ่าอ่าผู้ใดน้องน้องสาวเจ้า
เกียนตานี่นี่นี่
คนนี้บ่
เออผู้นี้หลานผู้นี้เอ้ยนี่เอ้ยกกเลย เอ้ยกกคอย
เอออันนี้พี่น้องนี่เนาะ
เออน้องสาวลา
น้องสาวล่าชื่อ
เกียนตา
เกณฑ์ตา เพิ่นไปจักปีแหละไปไทย
โอ้ยหมดสาวกว่าแหละสาวกว่าปีอะไร
สาวกว่าปี
ขโมยสามสิบเนาะ
เอ้าบาดนี้
เออมองคุณแลตา
ยังขึ้นไปเรื่อยๆบ่
เออมองสาวเออสาวก็สาว
แต่ว่าตอนนี้เราก็อายุหลายเติบแล้วนี่เนาะ
โอ้สามสิบสี่สิบกูแหละ
อันน่ะมันบ่เป็นเจ็ด แปดสิบแล้วบ่ซั่น
นั่นบ่ฮอดดอกเจ็ดแปดสิบเจอน้องสาวเด้น้องสาวลาเด้
เอ่อตอนเราไปนั่นนะอายุจักปี
อืมสิบกว่า
อ๋อสิบกว่าปี
อืม
ถ้าไปในเช้า
สิบเจ็ดสิบแปดนี่ละจะมองนี่ละตอนไป
อ่าก็อยู่ใน ราวๆตอนนี้ก็สิประมาณสามสิบปลายเนาะ
เออสามสิบหรือสี่สิบในละมองสามสิบนี่ละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มองนี่ละ คนน่ะ
อ่า
คนตุยคือว่าแล้วคนตุยเนาะคนอายไปคนจ้อยหั่นนะ
อืม แล้วไปฟับ แล้วบ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าวเลยบ่
บ่บ่เมื่อตะกี้แล้วฮู้เมื่อตะกี้เราอยู่มาไปกับหลานสาวในเฮือนแล้วบ้านในหลานสาวแล้วย้ายออกไปเฮ็ดงานใหม่แล้วอยู่ในหัน
แล้วเฮ็ดงานอยู่ไสตะกี้
อยู่กรุงเทพมาแล้วงานบ่ายงานอย่างอยู่มาแล้วบ้านนี้มันแล้วเป็นคอเลยนะว่าคือนั่นเนาะคอกินเลือดแล้วแล้ว
อยู่ที่ อ๋อเป็นไทรอยด์
เออไทรอยด์แล้วเฒ่าแก่เราไปปูบ้านนี้นะปูคอปูอย่างดีแล้วแล้วโอ้แต่บ่นั่นน่ะนะแบบมีงานแล้วแล้วเลยบ่ฮู้ข้าวฮู้ข้าวแต่เดี๋ยวนี้เลยอ่ะนะแบบนั้นเนาะ
โอเคโอเค อ่าอ่าอ่า ตะกี้น่ะเฮ็ดงานบ้าน
เอองานบ้าน
และเป็นไทรอยด์
เป็นไทรอยด์แล้ว
เฒ่าแก่น่ะพาไปรักษาน่ะเซาแล้ว
เศร้าแล้ว
แล้วหนีออกจากหัน
หนีออกจากหัน
แล้วแต่หันน่ะบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้เลยจักไปใช้บ่ฮู้โทรใส่ก็บ่ฮู้บ่ตอบเลยอ่ะนะ
เออ อ่าหลังจากหันได้ เอ่อ จักปีแล้วนะที่ที่ติดต่อกันบ่ได้นะหลังจากหนีออกจากหัน
จนเท่าป่านนี้เลย
ประมาณยี่สิบปีที่ว่าบ่
เออประมาณเท่าปีพุ่นละ
เพิ่นเลยไปนั่นก็ติดต่อกันได้นั่น ฝากเงินฝากคำมาอยู่บ่
บ่บ่ได้พากมาเลย
อื ม แต่เฮ็ดงานบ้าน
ได้เฮ็ดงานบ้าน
อ่าๆๆๆพี่น้องเอ้ยอ่าพ่อแม่นี่ชื่อว่าจั่งใดพ่อแม่
พ่อพ่อตายมาแล้วพ่อแม่
เออตายก็อย่าแต่ชื่อนะ
ชื่อมาพ่อแม่ชื่อทอง
พ่อชื่อ พ่อชื่อมาแม่ชื่อทอง
แม่ชื่อทอง
เจ้าน่ะ
สังทอง
สร้างทองแล้วก็มีไผอีกแหน่พี่น้อง
จ้า ไหม
ชื่อไหม
เออไหมละเอ้ยกกเดี๋ยวชื่อไหม
ไหมนี่เอ้ยกก
เออกก
แล้วก็รองมานี่เจ้า
จะ ผู้ตายตายไปแล้วอายอายสองคนตายไปแล้วหมดใส
แต่ว่าตอนตอนเราไปนี่เพิ่นตายแล้วบ่
ยัง
อันนั้นแหละบอกบอกรถบอกชื่อรถเพื่อเพื่อเราจำได้เพื่อเราเบิ่งอยู่
เออ เออ เออเท้าใสเท้าสอน
ท้าวใสท้าวสอน
เออ
นี่เป็นอ้ายเราทั้งเบิด
อายหมดอายคอยอีอายคอยอีผู้ตายอายคอย
อ้ายเบิดเลย อ่าแต่เพิ่นเสียเบิดแล้ว
เสียมาแล้วยังแต่สองคนนี้ยังแต่ผู้นี้กับคอยนี้กับผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ละตามหาอยู่
อื ม อ่าๆๆ
จักตายจักยังอันนี้ก็คอยแจ้เข้าแล้วเนี่ย
แจกเฮ็ดบุญแจกข้าวแล้ว
เออโยมมันบ่หุงข้าวหุงข้าวเลยเนาะมันมันมันเจอคนเฮาเลย
ตาย โอ้ยเนาะ อ่า
ถามหมู่แท้ที่อยู่กรุงเทพก็บ่พออันนะ
เออก็เลยแจกเลย
ถามมันพี่น้อง เจ๊แจ้งนะแม่เลยนะแจ้ข่าวบางทีมานะสมมุติว่าเฮ็ดไปคือว่าแล้วเฮ็ดไปทางบ่เห็นตามบ่เห็นนี่นะ
อ่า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  เออก็เลยลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่ง
อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ย
คอยไปหาหมอตัวที่ตัวเด่นแล้ว
เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นว่ายังอยู่เพิ่นว่า
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่หาตั้งแต่ว่ายานนั้นลงคือว่าแล้วไปตามมันน่ะเนาะเบ็ดอันเขาขุดทำขุดอย่างละยานเฮาไปแบบนั้น
อ๋อ อ่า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 
หมอมากลางสิไข้คอยเข้าไปนี่เพิ่นว่าว่าป้าตำรวจยามสามชั้นสี่ชั้นบ่ได้ละบ่เราอยู่ยาแต่เขาตัดปลายลิ้น อันหมอบ้านกาสิไข่ว่าหมอผู้ชายเด้
เดี๋ยวนี้
เออคอยไปว่าสี่ห้าปีแล้วมันหมดกาสิไข่ฮะ
อันนั้นหม่องเราสิไปอยู่น่ะตำรวจยามสามสี่ชั้น
เอออยู่มืดแต่ได้วะ
หม่องมืด
เอออันนาเขาเว้าอันหมอเว้าตามหมอเว้าคอยก็ได้
อันนี้หมอดูหมอดาวเว้า
เออแม่น
อ๋อยันแต่เพิ่นตัดปลายลิ้น
ตัดปลายลิ้นแล้วเว้าบ่เว้าบ่ว่ะ
แล้วเว้าบ่ได้ อื
เท่านั้นแหละเพิ่นเว้าฮะ
ม
หมออันบ้านนั้นกาสิไข่มาก็ลุกฮือได้ก็มาส่งไปแบดคือค่อยเว้านี่ละสิบปียี่สิบปีบ่ชื่อบ้านแต่ข้าวบ่มีโทรศัพท์คือเว้าอะไรไป
เออ
มาแล้วเขามาส่งมาส่งจอดรถแม่นี่ใช้เฮือนพ่อแม่เขาถามชื่อพ่อชื่อแม่ว่าถามมันละเว้าหมอนะ
คำสิเว้าแล้วคำดำ อืม
คำคอยนะเว้าแล้วชื่อแม่นั่นนี่เด้เฮือนว่ะ
อืม
เลยขึ้นมา
มามาจอดตัวหน้าเฮือนเลย
เจอตนาเฮือนเลยผู้เขามาส่งเอ้าหัวบ้านบ้านเจ้าบ้านนั่นบ้านนี่เด้รถเขามาพุ่นมาส่ง
โอ้ อ๋อ
อันนี้ก็ญาติคือกันนั่นแหละ
สิแบบสไตล์เอื้อยเอื้อยชนนี่แหละเนาะ
เออสไตล์เดียวกันแหละเออ
อ่าพี่น้องเอ้ย
เขาก็ได้ยินอยู่เขาว่าว่าเอ้ยชนเห็นแล้วชนตาจะท่าเห็นแล้วว่าโอ้ว่าคำมันมาสิถามเบิ่งว่ามันบ่เห็นบ่อีกี่เนาะคอยก็จะถามเบิ่งอยู่ไหน
อืม ถามเบิ่งเราอยู่บ่
ยังมันบ่มามา
นี่เด้ไปให้อยู่เฮือนแล้วเฮาไปมาแล้วกินนี่เราอยู่เฮือนหั่นแหละ
เออ
ไปถามเราเบิ่งเนาะ อ้าพี่น้องเอ้ยลากก็มาให้ตามหาน้องสาว
อืม
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแหละหลายเด้พี่น้องเอ้ยหลายแฮงอีหลี อ่าพี่น้องเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ทาง อ่าฝั่งไทย อันนี้แค่ฝั่งไทยเด้เนาะยังบ่ต้องบ่ต้องเว้าถึงประเทศอื่นพี่น้องเอ้ยทางไทยนี่ก็หลายหมู่บ้านหนึ่งนี่ก็หลาย
แม่น
บ้านบ่เตียงเองก็หลายพี่น้องเอ้ย แต่ผู้เจอผู้บ่เจอก็มีเนาะอ่าแล้วแต่บุญวาสนาว่าซั่นซะ
เออแน่นอนแหละ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดไรไปกระตาบ่เห็น
อืม โดยเอ้าถ้าผู้ใดผู้ใดเนาะหรือว่าเห็นพอฮู้ข่าวฮู้ข่าวหรือว่าเจ้าตัวเราเอง นั่งเบิ่งคลิปอยู่ก็ติดต่อมาได้เด้อเนาะ
แม่น
อ่าตอนนี้นั่นพ่อแม่นั่นเสียไปแล้วบ่
เสียมาแล้ว
ยังเหลือแต่อ้าย
เนี่ยตาอายตาเอ้ยอายกับเอ้ยเท่านั้นเท่าสองคนนี่ละ
อ้ายกับเอื้อย เออ อ่าๆๆพี่น้องเอ้ย ตอนเราไปก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปด
แม่นละ
เออก็ก็โอเคอยู่ได้พี่น้องสิบเจ็ด สิบแปดนี่ก็คือว่าจำหยังได้ทุกอย่างเบิดแหละ เนาะ
ได้แล้ว
แล้วเป็นคนเอ่ออ่านปกตินี่เหรอวะ
ปกติ
อ่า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 โอเค อ่านหนังสือหนังสือเป็น
บ่เป็นได้บ่เป็นบ่เป็น
บ่เป็น อืม เอาในใดก็ย่าพี่น้องเอ้ยถ้า อ่าเบิ่งอยู่เนาะอ่า ติดต่อมาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะช่องทางติดต่อก็อยู่ที่ท้ายคลิปนั่นแหละ บ่เตียงขึ้นไว้ให้ทาง อ่าเบอร์ทางเฟซทาง ไลน์ พี่น้องเอ้ยอ่าติดต่อมาแหละ ว่าข้อยซื้อในนี่อ่าแบบนี้อ่าเห็นในคลิปแล้วก็บ่เตียงสิประสานหา อ่าเนาะแต่ให้โทรอ่าทางญาติพี่น้องถ้าว่ายังมีชีวิตอยู่เนาะ
อืม
ตามไปเบิ่งกันนะหมอดูหมอเดาน่ะเพิ่นก็บอกว่ายังมีอยู่ชีวิตอยู่
ยังยังมีอยู่
อืม
แต่อยู่บ่อนมืดบ่อนนั่นออกบ่ได้
อยู่บนมืดคำบอกมันก็ต้องถือคายเลยเนาะ
เออจะว่าแล้วแล้วข่อยจะ
เอ้าอยู่บนมืดบนออกบ่ได้
เออ ยานแบบว่าอยู่นำคอยเนาะคอยเลยส่งไปขายบาทนี่เออนะแล้วมันเลยติดต่อกันบ่ได้บาทนี่
อ่า เออ
ยานตัวนั้นแหละ หมู่เด้ก็ยังมานะยังออกได้
โอ้ยพี่น้องนี่เนาะเอาเอาย้ำอีกเทื่อนึงเราชื่อว่า
เกณฑ์ตา
เกณฑ์ตาพ่อ
พ่อชื่อมา
อ่าบ่แม่นอันบ่แม่นพ่อนะอ้ายชื่อมา
อายอายชื่อสังทอง
อ้ายชื่อสังทอง
เออเอ้ยชื่อไหม
เอ้ยน่ะชื่อไหม
ไหม
พ่อแม่เราชื่อ
ชื่อทองแม่
ชื่อทอง
พ่อชื่อมา
พ่อชื่อมาแม่ชื่อทองเนาะอ่าอยู่บ้าน
โนนยาง
โนนยางเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตถ้าผู้ใดฮู้ข่าวฮู้ข่าวก็ติดต่อมาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าเพื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศลนำกันเนาะพ่อเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทั้งครอบครัวก็จะเจอจะเห็นนั่นแหละเพราะว่าเป็นน้องเป็นนุ่งก็อ่าพี่น้องเอ้ยเพื่อที่อ๋อโตส่วนฮอดชาวปีนี่ก็คล่องคอยบ่ได้เป็นของง่ายเนาะเพราะ
เออแม่แหละบ่ก็ว่าได้พิษอันนั่นนะในเพชรโอยอีนั่นโอยดีอีนี่ก็ถ้าว่ามีคนเฮาไปพุ่นสิเห็นอยู่บ่หมอนั้นมันพาไปหมอนั้นมันเห็นเด้บ่เฮือนเขาอยู่อะนะ
อืมอืมอืม
หมอนั้นคนไทยคนอยู่กรุงเทพคือกันหมอนั้นก็ได้แต่มันว่าอยู่ชลบุรีมันว่า
ผู้ ผู้ที่พาไปน่ะ
อันปูมันเห็นมันเห็นหมอนั้นมันเห็นทางเฮามาแล้วมันเห็น
คนที่เห็นน่ะ
มัน เอ่อคนไทย
เพิ่นว่าอยู่ชลบุรี
เอออยู่ชลบุรีเฮือนเฮือนมันอยู่กันก็เห็น
อ๋อ
อันมอนเอ้ยนี่ล่ะเอ้ยพูนมานี่แล้วเอ้ยฉุดนี่แล้วผู้เอ้ยนี่แล้ว
เอ้าก็แฮ่งคักเด้ซั่นน่ะเรามาแหละ
เออนั่นแล้วจะว่ามันมันบนสุดสเละปานไหนหมอนั่นก็ได้นะคนไทยเขาบ่ยกฉุดปานไหนเนาะคือว่าแหละ
อา อาๆๆๆๆ เออ
แต่คอยเอาหูไปแล้วนี่หูไปแล้วส่งเงินทั้งเพชรทั้งลายแล้วไปให้มันแล้ว
อืม
ส่งไปวานมาซื้อนั่นแหละแล้วส่งน้ำปักทองให้ปักทองส่งไปให้นะแต่ถ้าหูกว่าพอดีแล้วไปเฮานั่นแล้วส่งไปให้ของปักทองมันเป็นเพื่อนกันได้นะว่าอะไรก็ได้นะให้มันติดตามให้แน่ว่าคอยว่านะ
เอาๆโอเคพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็
อืมแล้วเรายินข่าวตัวนี้มาเขาก็มาเฮ็ดนี่นะเขาก็มาเฮ็ดนี่เราเบิ่งอะนะ
โดยโดยโดยเพื่อว่าเจอเนาะพ่อเนาะเพื่อเพื่อเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งถ้าอ่าว่าบ่เจอก็อ่าบ่จักแนวสิว่าบ่เตียงก็อ่าอยู่
โดย เนาะเนี่ยอะไรมันบ่เจอก็สิเฮ็ดอะไร
แม่นก็อยู่กับบุญวาสนาเนาะเจอก็ดีพี่น้องเอ้ยบ่เจอก็
จ้านั่นล่ะ อืมว่าแต่ จะเฮ็ดอะไรเนาะมันบ่เจอนะ
อ่าโดยก็บ่จักสิเฮ็ดแล้วเนาะ <laughs> อ่าหาจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็เนาะถ้าพบถ้าเจอก็ติดต่อมาหาแหน่เพราะว่าทางครอบครัวเพิ่นก็อยากอ่าเห็นนั่นแหละน้องสาวเราตอนนี้ก็พ่อแม่เพิ่นได้เสียไปเบิดแล้วเหลือแต่อ้ายกับเอื้อยเนาะ
เออ เอ้ย โดย
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยติดต่อมาได้เด้อเนาะนี่แหละรูปเพิ่นอันนี้ถ่ายตอนเพิ่นอยู่บ้านเนาะ
แม่นน่ะ
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยนี่หลานลูกคนนี้บ่
เออลูก
อื ม
หมอนี้แหละอันถ่ายอันลงอันถ่ายฮู้ไปอันให้อันลงเพชรไปหาวานชื่อไอ้หลานชายผู้นี้แหละผู้ผ
อืมอืม โอเคโอเค
ู้สุดท้ายแหละนี่
อ่ะพี่น้องเอ้ยอ่าถ่ายรูปมาได้เด้อน้องเด้ออ่าอ่ะเพาะเจ้ารูปแหน่
จักฮู้จุไปแล้วก็มีก็นี่นะเห็นก็
พร้อมบ่ อ่าอ่ะโอเคเนาะพอเนาะจังใดก็
โดย
อ่าเดี๋ยวทางอ่าเฮาก็สิลงคลิปให้ถ้าว่าเจอก็ อ่าเฮาสิมาแจ้งข่าวเด้อพอเด้อ
อ่า โดย
อ่าโดยโดยถ้าบ่เจอก็บ่ว่ากันเนาะ
แหน่
<laughs> เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยหลายช่องทางเพื่อว่าติดตามหาเจอพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าบ่ว่าไผญาติพี่น้องไผก็อยากเจอทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย อาจังใดก็ขอบมุกขอบใจทาง
ก็มาขอบใจน้ำหลายๆละ
โดยทาง
ถ้าทูละให้พบไม่พอได้ มันบ่มี
โดย อยากเว้าเว้าหยังใส่นี่ดูเรื่องเทื่อน้องจะนั่งเบิ่งอยู่เนี่ยเว้าเว้าดูเว้าจักบาทดู
ฮะ มันจะความเบาเลย
เอาเว้าเว้าแบบสไตล์น้องถ้าสมมุติว่าน้องเจ้านั่งเบิ่งอยู่นี่
อืม
ลองเว้าเบิ่งดู
มันจะความเบาเลยแล้วจะว่าอะไร
<laughs> ความรู้สึกนะจะให้น้องกลับบ้านกลับเมืองอะนะเป็นไป
เอ อ ยายกลับมาแล้วว่าความรู้สึกหลายยังไงเออ
เออนั่นแหละเว้าเพื่อสมมุติว่าน้องเจ้านั่งเบิ่งอยู่นี่ เว้าดู
ยายยายมาเลยแหล้วกำเห็นอย่ามันเบาดอกกินฮอดไม่อย่างดอกบ่เห็นกันได้หลายฟ้าหลายปีแหละ
เออ อยากให้มาอยากเห็น
ยายมาแล้วใจเชอะ
อืมอยาก
มาหม้อๆนี่ยังนั่นนี่พื้นแล้วของไอ้น้องเท่านั้นก็มันพ่อแม่ก็ไปไปแล้วยังตายก็เอื้อเท่านั้น
อื ม อยากเจอเนาะอยากเห็นเออ
เออยักเจือแล้ว มาแล้วไปไม่ก็บ่ว่าอย่างนั้นเนี่ยนะขอท้านะฮู้เห็นหน้าเห็นตากันก่อน
อืมขอแต่มาเห็นหน้าเห็นตาก่อน เออ
ไอ้น้องบ่หลาย
อ่าสมมุติว่าน้องบอกว่าบ่มีเงินค่ารถนี่สิสิไปเอาบ่
มีมี
มีให้พร้อมโอ้
มีให้ คนคอยอยู่พุ่นสามสี่คนพุ่นลูกหลานคอยอยู่อยู่วัดไต่ผมไม่ยาก
อ่าอ่าบ่ยาก พอแต่ว่าติดต่อได้นี่
แต่ฮู้ว่ามันอยู่บ่นั้นแล้วแล้วให้พี่น้องในลูกหลานคอยมาเอาแล้วก็ได้
อ่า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 สมมุติว่าเฮาบ่มีเงินค่ารถเมื่อนี้มาเอาเฮาแน่
เออมีมีมี
บอกบอกจุดพิกัดมาแล้วไปเอารถ
เออขอโทษแต่ส่งเพชร้ตั้งลายไปแล้วค่อยสร้างหลานคอยอยู่พุ่นสามสี่คนบุหลานสาวคอย
โอ อ่าอ่า อ่า ส่ง location มาด้วยแม่นบ่
เออ เงินน่ะเขาพามาเดือนละหมื่นสองหมื่นก็ได้อยู่นะ
โอ้ยเนาะโอเคโอเค
ขอโทษแต่ฮู้ว่ายังอยู่บ่นั้นบ่นี้แหละ
อ่าอ่าอ่า
คอยบ่ยะตอนนั้นนะ
อยากเจอแต่น้องสาวอย่างเดียว
เออขอท้าแต่ฮู้ว่ายังอ้ยู่อยู่เคียนั่นเคียนี้แหละเขามาเองอะนะ
โอ ย โอเคโอเคเอาเอาเอา
พี่อายคอยก็โผเอ้ยคอยก็อยู่ไทยอยู่สวนทุเรียนอยู่อัน
อื ม
อ่าอยู่ไสละอยู่ใต้ นั่นนะหลานสาวคอยก็สามคนอยู่พุ่นน่ะหลานสาวหลานเคย
อ่าบ่เป็นหยังอ่าบ่เป็นหยังเอาเป็นว่า ถ้าสมมุติว่าน้องเจ้านั่งเบิ่งอยู่
ขอท้า นั่งเบิ่งอยู่โอ้ยจะถูแล้ว
แต่มีเงินบ่มีหยังก็อย่าแต่ให้มา
บ่เกี่ยวให้มาได้
มาโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
ขอท้าแต่ยังอะนะ
เอ่อขอแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่เนาะ
เออ
อ่าจังใดก็ฝากเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
โอ้ถ้าแต่ว่ายังอยู่แล้วอยู่เขตนั้นเขตนี้คอยมีลูกหลานคอยมาโลด
อืม โอเคโอเคเอาพี่น้องเอ้ยก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพื่อว่า
ก็
อ่าเราเจอกันเอาบุญเอากุศลนำกันพี่น้องเนาะ อ่า ไปสนะบัดนี้ให้แต่เฮากลับก่อนเพราะ
เออ
อ่าอยู่ดีมีแฮงมามาขอไม้ก่อนขอไม้
กลับก่อนอยู่ดีมีแห้งซะ
อ่า โอเคเอาไม้เฮาเมื่อบ่ได้นี่เฮาได้มาอีกเด้อมื้ออื่นนี่
นะถึงตะ ให้พ่อเลย
อ่า
มันพอแล้วเว้ย ว่ายังในคิดอะไรคิด
โดยอ่าอ่าอ่า
ลูกหลานคอยตามมาว่า
เออเอาเอาซอยกันลองเบิ่งหลายช่องทางเนาะเพื่อมันเจอเฮ็ดได้ได้ซั่นน่ะ
มีลูกคนเดียวอยู่
อ่าพี่น้องเอ้ยซอยกันเพื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงคือกับเคสของอันเอ้ยชนนี่แหละพี่น้องแล้วเราก็ยังมาฮอดบ้านฮอดเฮือน อันนั้น
หัวมันก็มานำวะ
อืมฮะ
หัวมันก็มานำวะอีสุ
บ่นะคือว่ามาผู้เดียวแล้วบ่ไปเบิ่งให้เจ้าย่างไปเบิ่งแล้วท่านได้นอนดอกเมื่อนี้ก็ได้ เอามามากิน
มีสาวมีสาวแล้วจะมาลินนะมันมันผูกเห็นพ่อวันมีสาว
อืมอืมอืม อืม
มาพูดนั่นมีสาว
เออ เราก็ คือสิบ่ได้เมื่อง่ายมั้งก็ว่ามาเฮ็ดพาสปอร์ตก็เป็นเดือนครึ่งเดือนพุ่นแหละ อ่า ไปซั่นน่ะมีแต่เฮากลับก่อนเด้อพ่อเด้อ
ดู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 
อ่าใส่ละทาง <laughs> ทุกคน โอเคโอเค
ขอท่านมายังนะ
เอ้ย อืม
หลาน กับพี่อายขออยู่หุ่น
อื
พี่อายแต่ว่าปะแล้วเอ่ยขอแต่ว่าทั้งสายผูกพันกันอยู่
ม อืมอืมอืม
เวียดแจกแม่กับเพิ่นก็พาเพิ่นมาช่วยอยู่พี่อายเพิ่นบ่
อื ม
นึกเพิ่นคุ้มน่ะนะขอท้าลอยเฮ็ดหูเลยสบายแล้วก็ขึ้นมาแล้วหลานสาวหลาน หลานสาวหลานเคยอยู่พุ่น
โอเคโอเค
อยู่ชุมพรเขาอยู่อยู่ทะเลหลานสาวหลานคือ
อื ม
เขาก็หาโซ่อยู่เลยเขาก็บ่โพคือว่าแล้ว
อืมมันซอกว่าเมืองกว้างใหญ่ไพศาลเนาะจักสิพอกซอกกันได้ใด
อืมเขาก็ซอกอยู่เขาเออ จักอยู่เขตไหนเขตยากมันบ่จือก็จะคือ
อ่าคือบ่ต้องว่าว่าประเทศไทยนะ
เออ
ว่าว่าดูสวรรณเขตเฮานี่จะบ่จักบ้านบ่จักเมืองก็ซอกหมดว่า
แม่
อ่า มันก็นั่นอยู่
บ่จักที่อยู่เขา
อ่าๆๆๆ
ที่คอยอยู่แต่
อ่า
ถามว่าภาษาอะไร
โอ้
คนชายผู้สิ
อ้อๆๆโดยเอามีแต่เฮาสิกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ อ่ามื้อป้าก่อนเด้อพ่อเด้อแม่เด้อขอบใจหลายๆเด้อ
หลายๆเด้อที่มา
ขอบใจน้อง หลายๆคือกันน้องแตงอ่อนเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆสู่กินพี่น้องนี่เนาะ
ไอ้พ่อไปพบไปพ่อได้หาไปไกลมันไหลมันนั่นแน่
อ่า โด ยโดย
มีซาปรากฏนะ
ยินดี
เออ
คุณรู้ขึ้นในลูกแล้วก็ดี
อืมโดยโดย
ให้มีชื่อมีเสียงลูกเอ้ย
โดยเอาพี่น้องให้พบให้พ้อเฮ็ดได้ใด อ่าถ้าได้พบได้เจอก็ดีใจนำแหละแต่เฮาก็ได้เนาะอ่าขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยโอ้มาอยู่พี่
ดีใจคือกัน
อ่า
น้ำ
อ่าจนบ่จักเมื่อพู้นแหละเนาะอ่าเพิ่นต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องเอ้ยโอ้ได้กินอยู่มีแต่แนวแซ่บๆขอบมุกขอบใจหลายๆโดย
จับคนมาเฮาจะสามคนเออสองคนแต่
อ่า
ว่าแบบมันมันถึงกับอันที่
น้องเรือนนี่ก็ได้ผู้ชาย
ยังบ่ได้ยังยัง
เราเฮือนนี่ก็
ขาวรูปก็บ่เห็นจักว่าแล้ว
จักทุกข์อีก
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
เราก็เบิกเงินเท่านี้เนาะมาขายกุ้งขายหยังนั่นมาพระ
อ่ะพี่น้องเอ้ยกลับก่อนแล้วก็คือเก่า บ่มีหยังมาฝากเด้อพอเด้อ
เออ
โอ้ยเข้าใจอะไรล่ะโอ้ย
โด ยน้อง อ่า
ส
จิ้มแล้วแซ่บแซ่บไอ้
สุดท้าย
เป็นได้ไงน้อง
แซ่บ
เออ
ลาได้กิน
เนี่ยแซ่บ
มันก็ให้พากันกินมันนะโอ้เสียบเลยอ่ะ
แซ่บ
เห็นน้องเพิ่นว่ายังเหลือปองเดียวว่ะท่าน อ่าไว้ถ่ายคลิป
ไม่ใช่ถ่ายคลิปยังไม่ได้ถ่ายคลิปรีวิวให้เพิ่นเลย
โดย
ว่าแซ่บ
ฝากผู้ละแพ็กกับเอ่อน้องเกสรให้แล้วอยู่เฮือนพวกพี่น้องเนาะ
เข้าใจเด้ อ
อ่า โดยขอบมกขอบใจหลายๆเด้อโอกาสหน้าพาใหม่สิมาลิ้นน้ำใหม่เด้อน้องเด้อ
โอ้ยเหมือนกัน โอ้ย
อ่าพี่น้องสิมาตะเว้นกว่านี้
เดินทางปลอดภัย อ๋อ
มื้อหน้า
เรื่องนี้ก็
ลูกก็ตะไกลคันกก
สงสัยอันคนที่จะมาต่อแถวอยู่เต้อยู่ในเฮือนน้องอยู่ละ
โอ้บ่ปานนั้นติบ่
โอ้ยบ้านน้องคนหลายเด้
โดย
เอฟ ซี ไอเบิดบ้านเลยเด้
โอ้ยพี่น้องเพิ่นต้อนต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะอบอุ่นพี่น้องจนฮ้อนพุ่นแหละ
เพื่ออะไรวะ
ผมว่าแต่ว่าอุ่นเหือจนไหลพักๆพี่น้องเอ้ย โธ่ ไปสนะเนาะอ่าเพื่อเดินทางบัดนี้ครับกันเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อน้องเด้อพ่อเด้อ
เออสบายด
สบายดีปีใหม่
ี
ไอ้หาติดตามรู้
โด ย โดยโดย
ที่ที่ลงนี้ก็ได้
ไป โดยโอเคจะกลับก่อนบัดนี้เนาะเพื่อฮอดเฮือนถึงซาน ป้าโธ่ดึกมาแล้วค่ะอากาศเย็นบัดนี้เนาะ
โอ้ อากาศเย็น
โดยโดยกลับก่อน
ไอ้กลับตอนนี้แปดโมงไอ้สิฮอดพูนกันน่าสิประมาณสัก
สิบโมงปลาย ประมาณ
เพราะว่าต้องเกี่ยวไปทางไปมาทางนี้
อืม ก็ก็ก็ธรรมดาแน่นอนปกติบางบางมื้อเที่ยงคืนก็มีไอ้มื้อฮอดบ้าน เป็นธรรมดาของอ้าย อ่าเนาะมื้อมื้อคืนนี่ก็เป็นเที่ยงคืนกว่าบ่ฮอดเฮือนประมาณนี้ เพื่อเพื่อช่วยเพิ่นนั่น อ่านั่นแหละเก็บกู้เพิ่นรถชนนั่นแหละเพิ่นบ่มีหยังเราก็เลยเบิ่งเพิ่นจนเกือบเที่ยงคืน อ่าแบบนี้แหละเวียกง่ายแต่ละมื้อ
<laughs>
อาอยู่ดีมีแห้งขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อกลับก่อนเด้อบัดนี้โอ้ย
โอ้เข้าใจ บ๊ายบาย
สิกลับนำกัน
น้องเลยได้เจอได้เยอะเขาเลยเก็บว่าต้องย่อ
โอ้ ยเนาะอ่าสิป้าไปพี่บ่
เก็บว่าต้องย่อ
อ่าเอาขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะแต่ว่าภาพมันก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
สิไปไปทางนี้ได้ตาแนมไปพุ่น
โดย
เก็บจะเยอะเขา
มันมืดๆเนาะ อ่าไปเดินทางกลับก่อน อ่าถ้าลงไปทางชิโน่ก็
โดย
แวะไปดินน้ำเด้อ
โอ้อายุเซโนมั้
จากชิโน่ไปเจ็ดลัก ก็บ่ไกลเจ็ดลักก็นี่แหละซ้ำไปนี่ใกล้ๆนี่ อ่าซ้ำฮอดฮอดชิโน่ก็ซ้ำฮอดบ้านอ้ายแหละ
อ๋อ
อ่าอายุแถวนั้นออกมาคุมื้อออกมาแต่บ้านก็ต้องมาแถวนั้นก่อนมา แวะเติมน้ำมันน้ำมันแล้วก็ซื้อของอยู่ตลาดยังอยู่หั่นแหละทุกมื้อ
อ๋อ
ต้องอยู่อยู่อยู่ชิโน่ทุกมื้อ เพราะว่าน้องเมฆเพิ่นก็พักอยู่ชิโน่เด้ต้องมารับเอาน้องเพิ่นทุกมื้อเช่าห้องพักให้เพิ่นอยู่หั่น
ได้ได้ อ๋อดีงาม
โดยโดยโดยแต่มาไปฮอดชิโน่นี่ก็ ไปแก้วอ้ายว่าซั่นซะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปยามโดย
อ่าโทรหาเด้อ พี่น้องเอ้ยไปอยู่ดีมีแห้งเบิดสักครู่สักคนกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่เด้อสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย